<laughs> โอเค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Shopee Day ห้า นะครับ ผมอัดวิดีโอไว้เรียบร้อยแล้วนะ วันนี้เนี่ย Shopee ติดต่อผมมาแล้วครับ ช่วงประมาณบ่ายสองหรือบ่ายสามนะครับ ก็เป็นพนักงานที่เอ่อเรียกว่าอยู่ใน อยู่ในโครงการที่เราไปเปิดด้วยกันนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยผมจะมาบอกเหตุผลแล้วกันว่าทำไมนะมีหลายๆคนที่บอกว่ารอไม่ไหวแล้วค่ะ หนูไปเปิดแล้วเนี่ย คนเหล่านั้นเนี่ยเขาคิดผิดอะไรนะ ซึ่งวันแรกเนี่ยพูดตรงๆว่าผมก็คิดคล้ายๆคุณแหละทำไมเราต้องมาดูวะ ประเด็นคือเดี๋ยวผมขออนุญาตนะ รีแคปสั้นๆว่าทำไมเราต้องรอให้ Shopee เปิดให้ มีใครตอบได้ไหมครับว่าทำไมเราต้องรอกรอกแบบฟอร์มแล้วให้ Shopee เปิดให้ทำไมเราไม่เปิดเอง เราเปิดเองยากไหม มีคนรู้คำตอบไหมครับว่าทำไมเราต้องเสียเวลามานั่งรอกระบวนการเหล่านี้ เดี๋ยวผมจะเฉลยให้ดู ใครตอบได้ตอบหน่อยนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคุณรู้หรือเปล่าว่าที่เรามานั่งเสียเวลารอเนี่ยรอกันทำไมนะ โอเค ระหว่างนี้นะ แน่นอนผมกลัวทุกคนจะเหงาเหมือนเดิมนะครับ ผมขออนุญาตย่อตัวผมเล็กน้อยนะครับ ผมอนุญาตย่อตัวผมเล็กน้อยนะ ผมจะมาดูใน แถวๆนี้ อ่ะ มีคนตอบได้ไหม ว่าเรารอกันทำไม ปั๊บ โอเค อืม เรารอกันทำไมครับ มันดีกว่าเราเปิดเองไงครับ จำหน้านี้ได้ใช่ไหมครับ หน้านี้นี่มันมีเอ่อลิงก์นะครับ อยู่ใน day แรก ใครตามไม่ทันไปดู เดี๋ยวพอผมจบคลิป เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์นี้มาลงให้ให้ดูใหม่นะ ทีนี้ผมไม่แน่ใจว่าสุดท้ายแล้วจะมีคนตอบได้ไหม เพราะส่วนใหญ่ก็น่าจะแบบงงๆเหมือนกันว่ากูเข้ามาทำอะไรกันนะ ปกติเนี่ยเวลาที่เราเข้ามาในแบบฟอร์ม จริงๆสิทธิพิเศษอะมันชัดๆอยู่ด้านบน คุณเห็นไหมครับ Shopee Create New Possibility แล้วคุณเห็นในตรงนี้ไหมครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่าธรรมเนียม แอดเครดิตโฆษณา ห้าร้อย บาท มีใครได้อ่านไหมครับ มีใครได้อ่านไหม พิมพ์ตอบมาหน่อยว่ามีใครได้อ่านไหม แล้วเราจะรู้ว่าจริงๆเรามารอกันเพื่ออะไรนะครับ ทำไมมือใหม่ต้องเข้ามารอกัน อ่ะ ผมเปิดให้คุณดู ตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วโดยทั่วไป ผมเชื่อเลยว่าหลายๆคนดูตรงเนี้ยแล้วอ่านไม่หมด ดูตรงเนี้ยแต่อ่านไม่หมด ถูกป่ะ แล้วก็เลื่อนเลื่อนลงมา ดูขั้นตอนแล้วก็กรอกไป บางคนกรอกไปโดยที่ไม่รู้ด้วยอะไรด้วยซ้ำ จริงๆอ่ะ ตรงนี้มันกดเข้าไปอ่านได้นะคุณ คุณลองกดเข้าไปอ่านก่อน ว่าเรารอกันทำไม คุณเห็นตรงนี้ป่ะ ที่มันดูใหญ่ ใหญ่ๆเลย สิ่งเนี้ยคือสิ่งที่ทำให้เราไม่ไปเปิดเอง ถ้าเราไปเปิดร้านเอง คุณจะไม่ได้รับ เบเนฟิต ใดๆ จากพวกนี้เลยแม้แต่อย่างเดียว ผมเน้นอีกทีนะ ถ้าคุณสมัครเปิดร้านเอง แบบคุณหัวร้อน วันนี้กูอยากขาย แล้วกูก็สมัครไป แต่กูก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อ คุณจะไม่ได้ทั้งสามอย่างนี้ที่เขียนว่าฟรีฟรีฟรีในสักอย่างเดียว นั่นไง ทำไมเราต้องต่อคิว เหมือนแบบต่อคิวจะฉีดวัคซีนน่ะ นึกออกปะ เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เราจะได้ เวลาที่ Shopee โทรมา อย่างแรกได้รับ voucher ลดส่วนลดเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กับส่วนลด หนึ่งร้อยยี่สิบ คุ้มไหม แค่นี้คุ้มไหม คือต้องบอกว่าส่วนลดที่ Shopee ให้เนี่ย ร้านค้าไม่ได้ออกนะ Shopee ออกให้ อันเนี้ย Shopee ออกให้ลูกค้าที่จะมาซื้อกับเรา โดยที่เราไม่ต้องควักเงินออกสักบาทเดียว อันดับแรกคุ้มไหม อันดับที่สอง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่าธรรมเนียมการทำธุรกรรม คุณจะรู้อยู่แล้วว่าการขายใน Shopee เนี่ย หรืออีกแพลตฟอร์มหนึ่ง โดยทั่วไปเดี๋ยวนี้จะโดนเก็บ สองเปอร์เซ็นต์ เราไม่ได้พูดถึงว่าค่าเข้าร่วมแคมเปญนะ เราหมายถึงค่าทำธุรกรรมทางการเงิน เช่นมีคนโอนเงินมาให้เรา เราขายสินค้าหนึ่งร้อย เราจะโดน Shopee หักไป สองเปอร์เซ็นต์ ก็คือเราจะได้เงินเข้ามา เก้าสิบแปด บาท แต่เขาคิดเรา ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถ้าเขาเปิดร้านให้เรา เห็น สองเปอร์เซ็นต์ ที่หายไปปะ อันนี้แหละ อย่างที่บอกคืออย่าเพิ่งหัวร้อน อย่าเพิ่งใจร้อน หนูรอไม่ไหวแล้ว หนูเปิดแล้ว แล้วไอ้เงินที่หายไปเนี่ย เอากลับมาได้ไหม ผมมองคุณอยู่นะ อย่าแอบไปเปิดใหม่นะเว้ย แอดเครดิตโฆษณา Shopee ห้าร้อย บาท เติมตังเองก็ได้ ห้าร้อย บาท เติมไหม ปกติอ่ะ ร้านค้าใหม่ๆอ่ะ แทบไม่อยากจะยิงโฆษณาอยู่แล้ว แต่ว่าอันเนี้ยเขาเติมให้ ห้าร้อย เหมือนมีคนแจกตังค์ฟรีๆ ห้าร้อย บอกว่าลองไปยิงโฆษณาดูแล้วกัน ขาดทุนก็ไม่เป็นไร แต่ไม่ใช่เงินของเราที่เราต้องเอาไปลงเอง ถามว่าสามแบบเนี้ย ใครที่ไปเปิดเองแล้วอ่ะ แล้วไม่รออ่ะ เปลี่ยนใจปะ คุณจะดูย้อนหลังหรือไงผม ผมไม่เป็นไรนะ คุณจะพิมพ์ตอบผมหรือไม่ตอบก็ได้ แต่อันเนี้ย แค่เนี้ย แค่เนี้ย คุณได้กดเข้ามาอ่านจากไอ้หน้าที่คนวิ่งแข่งกันปะ จริงๆรูปวิ่งแข่งเนี่ยเป็นรูปที่ดีมากเลยเว้ย คือผมอะเปรียบตัวเองนะ เวลาที่ผมทำอะไรอะ ถ้าคุณเห็นผมกำลังวนวันที่สามวันที่สี่ Shopee ไม่เปิดแม่งไปนั่งดูหาไอเดีย คุณเข้าใจป่ะว่าผมไม่ได้วิ่งเป็นคนแรกนะเว้ย ผมไม่ได้วิ่งออกจากเส้นสตาร์ทเป็นคนแรก แต่ผมเนี่ยฝึกปรือฝีมือไว้เรียบร้อย เมื่อไหร่ที่มีคนเป่านกหวีดปุ๊บ ผมจะพุ่งไปได้ไกลกว่าคนที่วิ่งเป็นคนแรกอีก เพราะผมรู้ไงว่าผมรอไปเพื่ออะไร เปลี่ยนใจป่ะ ผมไม่รู้นะ ตอนนี้คุณอาจจะนำหน้าผมไปแล้ว แต่คุณอาจจะโดนผมแซงก็ได้ ผมไม่ได้ขู่นะ <laughs> ผมไม่ได้ขู่นะ <laughs> โอเคว่า เพราะฉะนั้นเนี่ย นั่นแหละ นั่นคือไอสิ่งที่ผมบอกเนี่ย เลื่อนๆลงมา เห็นปะ วอลเชอร์กระตุ้นยอดขายแคมเปญร้านใหม่แกะกล่อง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลดสูงสุด แปดสิบ ไม่มีขั้นต่ำ ลดสูงสุด แปดสิบ ไม่มีขั้นต่ำแปลว่าอะไร ลูกค้าจะซื้อของแค่ สี่สิบ บาท ก็ได้โค้ดเนี่ยไปลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณเห็นอะไรบางอย่างปะ สมมุติคุณขายของ คุณขายของนะ หนึ่งร้อย บาท คุณขายของ หนึ่งร้อย บาท คุณไปเปิดร้านเอง คุณไม่มีโค้ดอะไรเลย แต่คุณเข้าอีกโครงการเนี้ย Shopee ให้โค้ดอันนี้คุณมา เอาไปแจกลูกค้าเลยคุณ ลด สี่สิบ บาท เอ้ย ลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แปลว่าผมขาย หนึ่งร้อย อ่ะ ลูกค้าผมจะได้โค้ดอ่ะ ลดไปเต็มๆเลย สี่สิบแหละ ถามว่า เวลาที่คุณมาเปิดร้านใหม่ แล้วคุณบอกว่าสู้ราคาร้านเก่าไม่ได้ ประเด็นคืออีนี่แหละ ที่มันจะมา disrupt ร้านเก่า ทำให้ร้านเก่าเนี่ย มึงเอาโค้ดมาจากไหน คืออีนี่แหละ ประเด็นคือได้อ่านปะ อ่านไหม ไม่ได้อ่านใช่ปะ ไม่ได้อ่าน ปิดคลิปไปทำ day หนึ่งใหม่ ยังมีโอกาสนะ ก่อนที่โครงการมันจะปิด เห็นไหม หรือคุณขายของแพงขึ้นมาหน่อย ช็อป สี่ร้อย ลด หนึ่งร้อยยี่สิบ นึกสภาพ ผมขายนี่ สมมุติผมขาย ไอ้นี่นะ ผมขายนี่ สี่ร้อย เจ้าขายถูก ถูกสุดขาย สามร้อยแปดสิบ ผมบอกว่า เดี๋ยวผมแจกโค้ดลด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเลย ไอเนี่ย คุณจะซื้อตัวนี้ได้ในราคา สองร้อยแปดสิบ บาท คิดว่าเจ้าเก่าจะเอาผมอยู่ปะ สองร้อยแปดสิบ ที่ ที่ลูกค้าจะได้ซื้อของไอเนี่ยจากร้านผมที่เป็นร้านใหม่ กับไปซื้อของร้านที่ถูกที่สุดตอนนี้ขาย สามร้อยแปดสิบ ถ้าลูกค้าจะเน้นเรื่องราคาถูกจริงๆ เขาจะเลือกใคร ไหนๆก็หยิบขึ้นมาแล้วดูดน้ำ พอคิดไอเดียนะ ทีนี้เนี่ยมันก็จะมี ไอเนี่ยเห็นปะฟรีเข้าร่วมแคมเปญในการกระตุ้นยอดขายมี voucher ส่วนลด ซึ่งหลายๆคนแม่งไม่อ่าน เพราะคุณเป็นคนที่ไม่อ่านไม่ศึกษาไง คุณก็เลยได้ผลลัพธ์อย่างที่เป็นอยู่ไงในปัจจุบัน ผมไม่ได้ด่านะ คุณลองคิดดูว่าผมด่าหรือเปล่า เขาบอกว่าจำกัดการใช้งานหนึ่งผู้ซื้อสามารถใช้งาน voucher ได้หนึ่งครั้ง แปลว่าจริงๆแล้วอ่ะในโครงการนี้ Shopee แจกโค้ดแบบนี้มา มีหลายๆร้านเข้ามาร่วมโครงการ แต่ลูกค้าเนี่ยจะสามารถใช้โค้ดอันนี้ได้อ่ะแค่หนึ่งครั้ง ในการเลือกสินค้าก็แค่หนึ่งตัวเท่านั้น ต่อให้สมมุติว่าคุณเข้ามาพร้อมผมเลย เปิดร้านวันนี้เข้ามาพร้อมผมเลย มีร้านเปิดใหม่มาสักร้อยร้าน มีโค้ดแบบนี้แจกหนึ่งร้อยร้านค้าเลย แต่ลูกค้าเนี่ยใช้ได้แค่โค้ดเดียว จะเป็นร้านไหนก็ตาม ถ้าตามที่เขาอ่านนะ เพราะว่าผู้ซื้อหนึ่งคนใช้ voucher ได้ครั้งเดียว แต่แทนที่เราจะไปนั่งแข่งกับ voucher ต่างๆที่ มันต้องไปแย่งกันอยู่แล้วอะแต่เนี่ยแทนที่คุณจะแข่งจากร้านที่เป็นคู่แข่งอาจจะห้าร้อยหรือพันคน นี่แข่งแค่ร้อยคนที่ร่วมโครงการเดียวกัน ซึ่งแต่ละร้านค้าแม่งขายของไม่เหมือนกันด้วย อันนี้แม่งอยู่ที่ฝีมือละ ว่าใครสามารถที่จะดึงลูกค้ามาได้ แล้วก็สอนให้ลูกค้าใช้ใช้โค้ดได้ถูกปะ นั่นไง นั่นไง มันมันไม่มันมันดูง่ายๆนะเว้ย แต่ลองคิดดูดิว่าทำยังไง เห็นปะใช้ได้กับทุกช่องทางการชำระเงิน คุณจะเก็บเงินปลายทาง คุณจะจ่ายบัตรเครดิตหรืออะไรก็แล้วแต่นะ แต่ต้องใช้ขนส่งที่ Shopee รองรับ จะไม่มีขั้นตอนที่แบบซื้อหน้าร้าน แล้วก็ได้ส่วนลดนะ ไม่ได้ เพราะว่าต้องผ่านขนส่งที่ Shopee รองรับ คุณไปอ่านดู ศึกษานะ ศึกษา อ่านดู ยกเว้นพวกหมวดหมู่บัตรกำนัล แล้วก็นมผง ซึ่งพวกนี้มันคือมันมันมีกฎหมายไง ห้ามไง ห้ามลดราคานมผงเด็กนู่นนี่ทำโปรโมชั่นเพราะมันผิดกฎหมาย จะแบบกินนมแม่ไม่ได้ อะไรจะประมาณเนี้ย คุณลองไปดู เห็นไหม ระยะเวลาคือ สามสิบ วัน หากอยู่ในระหว่างเดือน จะได้รับผลประโยชน์ต่อในเดือนถัดไปตามจำนวนจริงคุณไปอ่านดู แต่ประเด็นที่ผมใช้คำว่าระเบิดเวลาแปลว่าอะไร ที่ผมใช้คำว่าระเบิดเวลาแปลว่า กลับมาที่นี่ คุณกรอกรายละเอียด ใช่ไหม Day หนึ่งคือทีมงานสร้างบัญชีและลงสินค้าให้ ใช่ไหม Day สอง Day สองรู้สึกว่าผมก็พาทุกคนกรอกข้อมูล ถูกปะ แล้วไอ้สามเนี่ยรอเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับยืนยันการสร้างร้านค้า ซึ่ง ไอ้ขั้นตอนที่สามเนี่ย ถ้าคุณตามมาแบบเรียลไทม์ผมใช้เวลาประมาณสี่วัน เจ้าหน้าที่ติดต่อมา แต่อาจจะใช้เวลามากกว่านั้นนะ เพราะว่าผมสอบสัมภาษณ์เจ้าหน้าที่ที่โทรมาแล้วนะ ผมถามว่าปกติใช้เวลานานแค่ไหน เขาบอกว่าถ้าคุณส่งวันหยุด วันนี้คุณกลับไปกรอกแบบฟอร์มใหม่ วันหยุด สิ่งที่คุณกรอกวันนี้มันจะไปกองกองรวมๆกัน มันจะไปกองรวมๆกันนะ แต่ถ้าเกิดคุณส่งวันธรรมดา เขาจะมีเวลาเคลียร์ไอ้พวกรายละเอียดที่แบบฟอร์มเนี่ยได้ดีกว่า ถูกปะคืองาน routine ฉันก็ทำตาม routine แต่ไอ้งานที่มันพอกมาในช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ย ฉันก็ต้องเก็บไว้ทำวันอื่น ซึ่งปกติ Shopee เป็นพนักงานทั่วๆไปเลย คือเขาไม่ทำงานเสาร์อาทิตย์ เขาไม่ทำงานเสาร์อาทิตย์ อ่ะ โอเคไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดสมมติบอกว่ากรอกวันนี้ทำไมต้องรอสี่วันทำไมต้องรอห้าวันเขาไม่เห็นเหมือนคุณ Jade เลย ประเด็นคือเวลาที่เรากรอกเข้าไป ทีมงาน Shopee เนี่ยมีหลายคน บอกก่อน ทีมงานเนี่ยมีหลายคน พอเรากรอกเข้าไปเสร็จปุ๊บ มันอาจจะไปโดนพนักงาน A B C D E นึกออกไหม แต่ละคนเนี่ยเขาก็ทำงานเขาอาจจะคนที่ติดต่อผมเนี่ยเขาอาจจะขยันเขาบอกว่าจริงๆวันนี้วันหยุดแต่งานเยอะมากก็เลยทำวันเสาร์ด้วย ผมก็ต้องปรบมือให้เขาด้วยนะหรืออาจจะโดนผมกดดันไกลๆว่าถ้าไม่เปิดวันนี้กูก็จะไปขายที่อื่นแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ย รอ กรอกแล้วรอ โอเคป่ะเพราะฉะนั้นช่วงนี้คุณพอจะเข้าใจแล้วว่าเราจะต้องเสียเวลา สามสี่ วันไปทำไมเพื่อผลประโยชน์อีพวกนี้แล้วเวลาที่เราได้รับคัดเลือกนะไอช่วงเวลาที่คุณจะได้รับสิทธิพิเศษอีหนึ่ง สอง สามเนี่ยคุณมีเวลาใช้สิทธิพิเศษทั้งหมดนี้แค่หนึ่งเดือน เข้าใจคำว่าหนึ่งเดือนไหมในหนึ่งเดือนนี้คุณมี voucher กระตุ้นยอดขายในหนึ่งเดือนนี้คุณ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่าธรรมเนียมการทำธุรกรรมในหนึ่งเดือนนี้มีเครดิตโฆษณาห้าร้อยบาทซึ่งอาจจะหมดอายุหลังจากหนึ่งเดือนแปลว่าในหนึ่งเดือนนี้ ร้านค้าที่เราเปิดขึ้นมาเนี่ยตาสีตาสาใครไปเปิดมาแล้วอะแล้วร้านกูก็ไม่ดี สินค้าก็ไม่โอเครูปภาพไม่โอวิดีโออาจจะไม่มีคำพูดคำโปรยในสินค้าไม่ไม่มีฉะนั้นต่อให้คุณจะมีทุกอย่างเหมือนกับของคนอื่นเขา คุณเริ่มไปก่อนผมอะแต่ถ้าผมหลังบ้านผมแน่นกว่าคุณนะดันขายของเหมือนเดียวกันนะผมโปรโมทเก่งกว่าคุณผมใช้คำพูดคำขายเก่งกว่าคุณผมรู้ว่าลูกค้าต้องการอะไรมากกว่าคุณสุดท้ายไอ้สิ่งที่คุณนำหน้าผมไปอะ คุณก็ไปตายอยู่ตรงนั้นแล้วไม่ได้วิ่งเข้าเส้นชัย เข้าใจในสิ่งที่ผมจะสื่อไหม ถ้าเข้าใจพิมพ์มาว่าเข้าใจ เข้าใจพิมพ์มาว่าเข้าใจ เวลาทำอะไรอ่ะ มันไม่ใช่ว่าสักแต่ทำรีบๆเร็วๆแล้วแม่งจะดี ประเด็นคือถ้าเราสามารถที่จะเก่งมากๆคนเดียวในโลกโดยที่ไม่ต้องพึ่งใครโดยที่เราไม่มีทีมสุดท้ายส่วนใหญ่มันจะไปตายน้ำตื้นแบบนี้แหละมันจะไปไหนได้ไม่ไกลคือหัดเปิดหูเปิดตาบ้างเราไม่ได้เก่งสุดหรอกบางทีอ่ะเราต้องพึ่งคนอื่นบ้าง โอเคป่ะ จริงๆเรื่องแค่นี้นะ ผมไปเปิดคลาสก็ได้มั้งเพราะว่าเรื่องแค่นี้มันทำให้คนชนชั้นกลุ่มหนึ่งที่ไปสมัครเองกับคนที่เป็นชนชั้นอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งไม่อ่านข้อมูลน่ะ คุณคิดว่าใครได้เปรียบมากกว่ากัน มีใครเคยมาบอกคุณแบบนี้ป่ะ ทั้งๆที่แม่งโครงการแม่งโคตรดีอ่ะ นี่ผมบอกคุณฟรี แล้วถ้าเกิดสมมุติว่า คุณได้ยินได้ฟังในวันนี้เป็นวันที่ห้าแล้วคุณยังไม่ทำ ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะช่วยคุณยังไง แล้วอย่ามาบ่นนะว่าต้องขายตัดราคาอย่ามาบ่นนะว่าเปิดร้านมาเดือนนึงไม่มียอดขาย ต้องบอกว่าใครที่เข้าร่วมแบบนี้แม่งขี้โกงซะขนาดนี้มีตั้งสามอย่างที่ชาวบ้านธรรมดาแม่งไม่มีอ่ะ แล้วแม่งยังขายไม่ได้อันนี้แม่งไม่ควรจะโทษว่าแพลตฟอร์มมันแย่แล้วนะ ควรจะโทษว่าเราแม่งห่วย เราแม่งห่วยจัด โอเคปะ เข้าใจนะเพราะนั้นเลื่อนเลื่อนเลื่อนลงมาอ่านอ่านไปนะผมผมไม่ผมไม่ detail คุณไปอ่านเองหัดอ่านเองบ้างหัดอ่านเองบ้างเห็นปะฟรีค่าธรรมเนียมธุรกรรม ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ยกเว้นค่าธรรมเนียมนะเป็นระยะเวลาสามสิบวันหลังจากวันที่ได้รับ เอส เอ็ม เอส ยืนยันการสร้างร้านค้า โอเคไหมวันนี้ที่เขาโทรมาหาเราเขาแค่ confirm ว่าคุณชื่ออะไรนะอ่าเบอร์โทรนี้ใช่ไหมอีเมลติดต่ออะไรใช้ชื่อร้านค้าว่าอะไรเดี๋ยวจะส่งข้อมูลทุกอย่างที่คุณส่งแบบฟอร์มมาเนี่ยไปให้อีกทีมเปิดร้านค้าให้ ให้อีกทีมเปิดร้านค้าให้แปลว่าระหว่างที่เขาตรวจสอบ approve เรา แล้วส่งไปให้อีกทีมเนี่ยเขาบอกผมว่าใช้เวลาอีกอย่างน้อยห้าวันทำการค่ะ <laughs> เราก็คงคิดใช่ไหมอีกห้าวันนี่กูไม่ต้องขายของพอดีแต่ประเด็นคือคุณรอได้ป่าวะ ไอ้ข้างบนเมื่อกี้ถ้าคุณจะได้รับสิ่งเหล่านั้นคุณรอมาแล้วห้าวันคุณจะรออีกห้าวันแล้วคุณได้ เอส เอ็ม เอส นี้แล้วเมื่อไหร่ที่เปิดร้านปุ๊บค่าธรรมเนียม ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ปั๊บนั่นแหละเป็นช่วงเวลาที่จริงๆแล้วกูควรจะต้องรู้เลยทันทีอาจจะต้องพร้อมตั้งแต่สามวันแรกห้าวันแรกว่าทำยังไงร้านเราถึงดูดีแล้ว ลูกค้าถึงจะซื้อ พอเข้าใจรายละเอียดไหม พอเข้าใจว่าทำไมเป็นระเบิดเวลาไหม พอเข้าใจไหมว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ ช่วงที่โปรโมชั่นมันหมดสามสิบวันเนี่ยคุณจะโดนค่าธุรกรรมเหมือนเดิมเหมือนของคนอื่นเขาตอนนี้คุณได้เปรียบจากร้านเดิมคุณไม่โดนคิด สองเปอร์เซ็นต์ แปลว่าต้นทุนคุณถูกกว่าเขา สองเปอร์เซ็นต์ ถูกป่ะคุณได้ส่วนลดพิเศษของโปรโมชั่นคุณได้ ค่า Shopee My Ad คือคุณโกงแม่งสามเด้งแล้วอะแล้วถ้าสามเด้งแล้วมึงไม่ได้อะไรเลยนะคือมึงห่วย จบนะภาษาผมเลย โอเคป่ะเห็นป่ะฟรีแม่งทุกอย่างจะจ่าย AirPay Debit ชำระปลายทางผ่อนชำระคือต้องเรียกว่า มึงต้องเป็น ตั้งแต่มึงเปิดอะ ถ้ามึงไม่เป็น แล้วเลยหนึ่งเดือนนี้ไปสิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณจบสถานะของคุณคือจบร้านค้านี้คือคุณจะเป็นสถานะแห้งๆเหมือนที่คุณไปเปิดร้านเองเป๊ะทุกประการ ไม่มีอะไรแตกต่างกันและ ที่สำคัญคือคุณจะไม่ได้รับสิทธิ์แบบนี้อีกแล้ว นี่คือ once in a lifetime โอเคปะหนึ่งเบอร์หนึ่งครั้ง goodbye คุณจะไปเปิดใหม่ อันนี้ก็แล้วแต่นะผมก็ไม่รู้ แต่ว่าชีวิตคุณมีเวลาเยอะขนาดนั้นเลยหรือเปล่า นั่นน่ะสิ น่าสนใจ ตอนนี้ผมมีเวลาอีก ถ้าตามที่เขาพูด ผมมีเวลาอีกห้าวัน ในการที่ ในการที่จะศึกษาหาความรู้ อาจจะเป็น Shopee Education อาจจะเป็นไปนั่งดูย้อนใครก็ตามที่สอน Shopee ไม่ต้องเป็นผมก็ได้นะ ไปดูไปหาข้อมูลเล่นๆว่า ถ้าเขาเปิดร้านแล้วเนี่ย เราเข้าไปแล้วเราจะแก้ไขอะไรได้บ้าง ให้เร็วที่สุดตั้งแต่วันแรก เห็นปะเหมือนกรรมการเป่านกหวีด มึงต้องรีบวิ่งเดี๋ยวนี้ แล้วถ้าเกิดมึงวิ่งไปได้ไกลเท่าไหร่ นั่นน่ะเป็นผลประโยชน์ของคุณเอง ถูกปะเพราะว่าช่วงที่ได้รับโปรโมชั่นแบบนี้ เป็นช่วงที่น่าจะทำรีวิวได้ดีที่สุดแล้ว โอเค ฟรีเครดิต My Ad นะ พวกนี้มีสอนอยู่แล้วใน YouTube นะ คุณลองไปหาข้อมูลดูนะ ยังไงมันก็เป็นของฟรีอยู่แล้ว จะเอาอะไรมากแล้วให้ผมสอนอะไรทุกอย่างแล้วมันเป็นไปไม่ได้หรอกนะ โอเค ทุกอย่างครบนะ ลองไปอ่านดู จบ โอเคไหม โอเคไหม วันนี้ประมาณนี้ วันนี้ประมาณนี้ ใครที่คิดว่าจะไปกรอกสินค้า ผมแถมให้อีกนิดนึง ใครที่คิดว่าจะไปกรอกข้อมูลสินค้านะครับ กรอกได้สูงสุดนะครับ สิบห้า ชิ้น สิบห้า ชิ้น บางคน สาม ชิ้น ตอนที่ผมลงให้ดูก็ สามสี่ ชิ้น เคล็ดลับไม่มีอยู่ว่า คุณจะกรอกกี่ชิ้น ก็ได้ แต่ถ้าร้านคุณเปิดขึ้นมา เป็นร้านใหม่ๆ สมมุติเปิดร้านขายข้าวกะเพราก็แล้วกัน ทั้งร้านน่ะ มึงมีเมนูเดียว ข้าวกะเพรา แล้วแม่งเหมือนร้านอื่นๆหมดทุกร้าน กับอีกร้านนึง ขายข้าวกะเพรา หมูกระเทียมไข่ดาว เอ่อ อะไรนะ เอ่อ ข้าวไข่ข้น ยำ หมูกรอบ นู่นนี่ แม่งมีสมมุติ สิบห้า เมนู ร้านคุณแม่งมีแห้งๆมา สาม เมนู ไข่เจียว ไข่ดาว ไข่ต้ม ถามว่าถ้าขายของเหมือนกัน ใครดูน่าเชื่อถือมากกว่ากัน ผมไม่ได้หมายความว่าคุณต้องมีสินค้าเยอะนะ แต่ผมหมายความว่า ไอ้ช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย Day สาม Day สี่ ที่ผมให้คุณไปดูเล่นๆน่ะ เอาจริงที่ดูเล่นๆมันไม่มีความคำว่าเล่นในที่ผมให้คุณไปทำนะ แปลว่าคุณต้องได้ไอเดียอะไรบางอย่าง ซึ่งไปต่อยอดอะไรบางอย่างแล้ว ถ้าคุณคิดว่าของคุณมีแค่นี้ คุณมีแค่อย่างสองอย่าง และไอ้อย่างสองอย่างที่คุณมีเนี่ย ตลาดคุณต้องการหรือเปล่า เก็ตไหม ใคร get พิมพ์มาว่า get หรือขอหัวใจมารัวๆก่อนที่เราจะไปกันนะครับ วันนี้เป็นไลฟ์ที่ค่อนข้างยาวนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่ณวันนี้นะครับ ณวันนี้นะครับ Shopee ยังไม่ได้ติดต่อมานะครับ ยัง ยังไม่ได้ติดต่อมานะ เพราะเขาบอกจะติดต่อวันธรรมดา คุณลองกลับไปดูนะครับ ว่าในฟอร์มของคุณเนี่ย คุณสามารถที่จะเพิ่มสินค้าอะไรอย่างอื่นเข้าไปได้อีกหรือเปล่า คุณลองไปดูก่อนนะ คุณไม่ต้องรีบ เราวิ่งทางไกล การขายของการทำธุรกิจคือการวิ่งทางไกล มันไม่ใช่วิ่งร้อยเมตรแล้วจบ โอเคปะ โอเคนะ ตามนั้นนะครับ เพราะฉะนั้น ก่อนที่เราจะไป หลอนทุกคนก่อนด้วยหน้าผมใหญ่ๆ ก่อนที่เราจะไป หลอนก่อน หลอนทุกคนก่อนด้วยหน้าใหญ่ๆนะ ก็รู้แล้วนะว่าทุกคนมีระเบิดเวลา ลองไปทำการบ้านด้วย once in a lifetime ร้านคุณจะได้รับสิทธิพิเศษหนึ่งครั้งเท่านั้นทำครั้งแรกครั้งเดียวให้ดีนะเหมือนติวกำลังจะไปสอบใบขับขี่ สอบครั้งเดียวให้ผ่าน มันจะได้ไปเลย จะได้ไม่ต้องสอบซ่อม มันเสียเวลา แล้วสุดท้ายคุณก็ต้องมาทำจำจี้จำชัยมานั่งทำเรื่องเดิมๆอ่ะและชีวิตคุณก็จะอยู่แบบเดิม แล้วมันก็จะไป step ต่อไปไม่ได้ ความสำเร็จอ่ะมันข้ามขั้นได้ แต่เรื่องบางอย่างอ่ะมันไม่ต้องข้าม เพราะข้ามไปอ่ะชีวิตแม่งไม่ได้ไปเร็วขึ้น ช้ากว่าเดิม แล้วก็อย่าลืมไปหาข้อมูล จากคนที่เขารู้จริงๆ จากเพื่อนของคุณก็ได้ จากในกลุ่มไลน์ก็ได้ จากใครก็ได้ คุณจะไป take คอร์สคุณจะไปอะไรก็ได้ ผมไม่ได้บอก ผมไม่เคยชวนให้คุณมาสมัครคอร์สผมเลยเห็นปะเพราะผมตั้งใจผมมาสอนฟรี ฉะนั้นลองไปหาข้อมูลดูนะ ผมช่วยคุณได้แค่นี้ และหวังว่าสิ่งเหล่านี้จะไปช่วยคุณได้ จะไปช่วยชีวิตคนรอบข้างคุณให้ดีขึ้นได้ โอเค เจอกันใหม่ในวันอื่น พรุ่งนี้วันอาทิตย์ผมอาจจะไม่โผล่มานะครับ ขอเป็นวันหยุดบ้างนะครับ เจอกันใหม่ในวันที่อาจจะ day หกหรือกระโดดไป day เจ็ด day แปด ไปเลยนะครับ ใครได้ดูแล้วตั้งแต่ day หนึ่งถึงห้า ผมขอนิดนึงนะ ก่อนไปไม่ว่าคุณจะดูในช่องทาง Facebook หรือว่าใน YouTube ช่วยพิมพ์คอมเมนต์บอกผมหน่อย ผมชอบคอมเมนต์มากๆ ยิ่งคุณพิมพ์ยาวได้ยิ่งดี คุณได้ประโยชน์อะไรจากสิ่งที่ผมทำมา ห้า วันไหม ถ้าได้คุณรู้สึกยังไง คุณอยากให้ผมปรับปรุงตรงไหน คุณพิมพ์ลงมาข้างล่าง ขอบคุณมากๆ เจอกันใหม่วันอื่น สวัสดีครับ บ๊ายบาย